สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะ แล้ววันนี้นะคะเราก็แต่งหน้ามาเกือบครบแล้วนะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมารีวิวตัวนี้เลย ตึง เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็คือ Covermark นะคะ moisture coat gel นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะคะ ก็เขาบอกว่าตัวนี้สำหรับคนที่อยากผิว glow นะคะ แล้วสมมุติเราใช้รองพื้นใช้ ซี ซี ครีม แล้วเราแบบปะไปด้วยแป้งหรือว่าแป้งฝุ่นอะไรเงี้ย คือเพราะว่าบางทีอ่ะผิวมันกลายเป็นผิว matte ไปอย่างเช่นผิวพลอยว่าพลอยเป็นคนผิวแห้งมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะในชีวิตประจำวันเราเป็นคนชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ คุชชั่นมากๆนะคะ แล้วคุชชั่นเนี่ยมันจะมันไปถูกไหมเออมันมากมันแบบเยิ้ม เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางประเทศที่แบบว่าแดดรุนแรงนะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันเยิ้มง่ายมากทุกคน แล้วเราก็เลยจะต้องแบบหาแป้งฝุ่นที่แบบว่าโปะหน้าปัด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 เบาๆ แล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยมัน matte ว่ะเออแล้วฉันอยากจะผิว glow แล้วฉันจะทำยังไง อันนี้ค่ะเขาบอกว่านี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยจ้า อ่ะไปเราไป unboxing กันนะคะ แกะกล่องมาปุ๊บนะคะ เขาก็จะมีนี่มาให้เป็นฟองน้ำนะคะ อันนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกคน แล้วก็มีตัวนี้ค่ะเป็นขวดแบบนี้ขวดหัวปั๊มนะคะ เอ๊ะเราต้องแกะ อ่ะมันไม่ต้อง ต้องแกะตรงนี้ออกก่อนนะ ใช่ไหม ต้องแกะไหม เอ้ยไม่ต้องแกะ มันก็คือปั๊มได้เลยเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยต้องแกะ เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน อุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะ เหมือนมัชเมลโล่เลยน่ารัก ปึ้มปึ้ม อ่ะเราไปลองกันนะคะ ปั๊มออกมาแบบนี้หรอ มันไม่เห็นออกมาเลยอ่ะ อุ้ย อุ๊ยมันต้องหมุนอะไรเปล่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะ เนื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาบอกว่าให้ใช้ฟองน้ำนะคะ เอ่อ ถูๆมันไปอย่างเงี้ยนะ จนเนื้อมันเข้าไปในฟองน้ำอ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาแตะกันนะคะ เฮ้ย เวลาแตะไปมันจะรู้สึกแบบเย็นๆนะคะ เฮ้ย ผิวโกลยังโกลอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด เฮ้ย โอเค วันนี้นะคะพลอยก็ใช้คุชชั่นของ The Face Shop นะคะ มันก็จะแบบมันมากๆ ใครที่ได้ใช้คุชชั่นก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะ ว่ามันก็จะแบบมันๆ เมื่อกี้เราแปะข้างนี้ไปแล้วเนาะ เราจะไปแปะข้างบน โอ้ยเวลาเวลาโดนตัวเนื้อเจลอะค่ะ มันก็จะรู้สึกเย็นๆนะ ทุกคนเห็นไหมมันก็ยังมีความ glow อยู่เบาๆ glow เลยแหละยัง glow เหมือนเดิมเลยอะ แต่คือเราแค่ต้องมาดูนะว่ามันอะจะแบบเยิ้มหรือเปล่านะในระหว่างวันเหมือนตอนที่เราใช้ cushion ปกติทั่วๆไป จริงๆเขาบอกว่ามันใช้แค่ครึ่งปั๊มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ที่พลอยแปะๆอยู่มันก็ยังรู้สึกว่า ยังมีตัวเจลนะคะหลงเหลืออยู่ในฟองน้ำนะ เฮ้ยก็แบบเฮ้ยผิวแบบ ผิว glow มาก ให้ดูใกล้ๆนะคะ ผิวยังแบบยัง glow ยังฉ่ำอยู่เหมือนเดิมเลยอะทุกคนแต่เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่ามันจะเซ็ตตัวอยู่ได้จริงหรือเปล่านะคะแต่ว่าขอบอกเลยว่าที่จับไปอย่างเช่นตัวหน้าผากอะก็คือรู้สึกว่ามันแบบ มันดีขึ้นอะคือมันไม่ได้มันไม่ได้มันแบบเหมือนตอนแรกที่เราลง cushion นะคะมันไม่ได้มันแบบนั้นเลยแต่ก็ ถามว่า เออมันรู้สึกแห้งเลยไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกแห้งเลยนะมันก็ยังมีความแบบหนึบๆอยู่นิดนึงแต่ไม่ได้ถึงกับแบบมันชวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาลง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ blush on กัน blush on นี่ก็ยังตอนนี้ยัง move on จาก Tarte ไม่ได้นะคะ ก็ยังใช้ Tarte เหมือนเดิม เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็แต่งหน้าด้วยตัว Covermark เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบผิวมันไม่ได้มันเหมือนตอนที่เราลง cushion ตอนแรกนะคะ แต่ว่าความ glow เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเลย ผิวแบบลูกคุณสุดๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบชอบมากนะคะ แต่ว่าในระหว่างวันมันจะเยิ้มไหมเหมือนแบบเหมือนที่เราใช้ cushion น่ะ มันจะเยิ้มมันจะหลุดมันจะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกกันทั้งวันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าหน้าเราจะยังแบบเป๊ะปังอลังเวอร์อยู่หรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะ กลับมาเจอกันตอนเย็นอีกรอบค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน หน้ายังฉ่ำเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ คือจะบอกว่าที่มันแบบเซอร์ไพรส์เรามากๆนะ คือนี่แทบไม่มีรองพื้นติดแมสมาเลยอะ มีแค่ตรงจมูก ปลายจมูกนิดเดียวเอง คือนอกนั้นแบบไม่มีปกติถ้าเราใช้ cushion อะไรเงี้ย คือแมสจะเลอะมากแบบจะส้มจะอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือแบบ เซอร์ไพรส์ป่ะ เฮ้ยมันดีจริงๆเว้ย คือแปลว่าแบบเออมันโอเคอะนี่ขนาดแบบว่าแต่งตั้งแต่เช้านะ แล้วก็ออกไปข้างนอกไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ย คือเหงื่อก็มีออกบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลยทุกคน ให้คะแนนแบบสิบเต็มสิบเอ็ดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ดีมากราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆนะคะก็วันนี้รีวิวจบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว Covermark นะคะ moisture coat gel ก็เอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบสไตล์การแต่งหน้าแบบผิว glow glow ฉ่ำๆนะคะก็ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะเป็นแบบตัวเลือกที่แบบว่าเราคิดว่าเราขาดไม่ได้อีกแล้วนะคือแบบชอบมากมันดีมากๆเลยทุกคนโอเคค่ะวันนี้ก็จริงๆโดนเพื่อนป้ายยามาก็เลยมาป้ายยาทุกคนอีกทีนึงนะก็วันนี้นะคะรีวิวเสร็จแล้วขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย